สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องจอคอมพิวเตอร์รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นยี่ห้อ Dell ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ เป็นจอแบบ Full HD นะครับ IPS Panel Refresh Rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ IPS Panel ก็จะมีข้อดีในเรื่องของการให้มุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ ตัวนี้ ให้มาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ เป็นจอขนาดมี ratio อยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ Contrast Ratio ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน ต่อ หนึ่ง นะครับผม ก็ใช้ได้นะครับ เป็นมาตรฐาน เดี๋ยวมาวัดดูขนาดความกว้างนะครับ ได้ประมาณ สิบเอ็ด นิ้ว ความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า นิ้วครับ และขนาดหน้าจอนะครับ ขนาดจอจะวัดแนวทะแยงนะครับ พวกจอคอมพิวเตอร์ จอมือถือ จอทีวีจะวัดหน้าจอที่แนวทะแยงครับผม ได้ ยี่สิบสอง นิ้วพอดีเลยครับผม ซึ่งมีขนาดขอบจอที่บางมากครับตัวนี้ทำให้เราสามารถมีมุมมองเห็นภาพได้เต็มตาเต็มพื้นที่มากขึ้นครับ พื้นที่แสดงผลของตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับผม จอรุ่นนี้ก็จะมีชื่อรุ่นว่า DELL ยี่สิบสอง Monitor รุ่น เอส อี สองสองหนึ่งเก้า เอช เอ็กซ์ นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว Full HD IPS Panel นะครับผม มีพอร์ตเชื่อมต่อแบตแบบ HDMI ภาพด้านหลังก็จะเป็นมีพอร์ต HDMI และมี วี จี เอ มาให้นะครับ ตัวนี้สามารถต่อกับคอมรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ได้เลยครับ ขนาด Dimension ขนาด Dimension จริงนะครับ ความยาว สิบเก้าจุดสาม นิ้ว พื้นที่แสดงผลจริง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วครับ ความสูงประมาณ สิบห้าจุดสอง นิ้ว ปุ่มใช้งานอยู่ด้านล่างครับ ด้านหลังก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ เป็นจุดต่อสายไฟ เอ ซี Power นะครับ ตัวนี้ และสามารถใช้ได้ทั้งไฟ ห้าสิบ เฮิรตซ์ และ หกสิบ เฮิรตซ์ แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ กินไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์ มีพอร์ตเชื่อมกับคอมพิวเตอร์เป็นแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต และ วี จี เอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ ดีมากครับตัวนี้ สามารถต่อได้ทั้งคอมเก่าคอมใหม่ครับผม คอมใหม่ๆก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับ เดี๋ยวดูในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาให้นะครับ เป็นพวกสายไฟนะครับ สายไฟ เอ ซี Power ครับ ให้มาแบบสามขา ซึ่งดีมากครับตัวนี้ เอาไว้ต่อปลั๊กไฟเมืองไทยแบบสามตานะครับ ที่มีสายดินต่ออยู่ด้วยนะครับผม จะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ป้องกันไฟดูดได้เวลาเราไปสัมผัสโดนส่วนที่เป็นโลหะของอุปกรณ์นะครับ พวกคอมพิวเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ดีดีมาก พวกปลั๊กไฟรุ่นเก่าๆมันจะเป็นสองขาประมาณนี้ครับ เป็นปลั๊กไฟแบบเยอรมันสองขา มีกราวเหมือนกันแต่มันอยู่ด้านข้างครับ ต้องใช้เต้ารับตัวเมียแบบเยอรมันนะครับ ถึงจะมีการเชื่อมต่อลงดินกันได้นะครับ ถ้าใช้ปลั๊กแบบนี้สองขาแบบนี้กับปลั๊กเมืองไทย ก็มีโอกาสที่จะโดนไฟดูดได้ครับผม อาจจะต้องหาหัวตัวผู้มาตัดต่อเอานะครับ หัวตัวผู้ที่เป็นสามขามาตัดต่อเอา ถ้าเป็นปลั๊กแบบนี้ โอเค ก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ครับ ภายในกล่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถต่อเข้ากับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆได้ครับ มีขาตั้ง และมีคู่มือการใช้งาน คู่มือการติดตั้งมาให้ครับ ตัวนี้ของ Dell ก็จะมีประกันนะครับ ประกัน สาม ปี On Site Service นะครับ ถ้าอุปกรณ์มีปัญหา จอเรามีปัญหา สามารถติดต่อให้ Dell มาบริการถึงบ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ซึ่งดีมากครับผม ตอนแรกก็ลังเลนะครับ ว่าจะซื้อจอ ยี่สิบสอง นิ้วหรือ ยี่สิบสี่ นิ้วดี ถ้าเป็นจอ ยี่สิบสี่ นิ้วจะมีสีขาวนะครับ และไม่มีพอร์ต วี จี เอ มาให้ แต่ตัวนี้มีนะครับ ความละเอียดก็จะเท่ากัน แต่ refresh rate ต่างกันนะครับ ยี่สิบสี่ นิ้วให้มา เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ให้มา หกสิบ เฮิรตซ์ แต่ก็ถือว่าได้ครับ ใช้งานได้เป็นมาตรฐานทั่วไป ผมก็จะเอามาไว้ต่อกับโน้ตบุ๊กเพื่อใช้งานสองจอนะครับ เวลาขยายภาพเพื่อตกแต่งภาพหรือตัดต่อวิดีโอนิดๆหน่อยๆครับผม ก็น่าจะพอได้พอไหวครับผม ตัวนี้ โอเค ก็ เดี๋ยวผมก็จะนำไปติดตั้ง ต่อใช้งานต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ